สวัสดีค่ะ แม่พาเด็กๆมาชมสวนกันนะคะ ไหนถุงทองนั่งมองอะไรลูก ฮะ ถุงทองนั่งมองอะไร มองหานกเหรอลูกว่าเสียงมันอยู่ตรงไหนนะ ใช่ไหม เสียงนกมันอยู่ตรงไหนนะ สองคนนี้ก็นั่งดูตาม นั่งฟังเสียงนกคู่เลยใช่ไหมลูก ส่วนทองสร้อยหนูเป็นสาวแล้วนะ FC ไม่ลูก หนูทองสร้อยเป็นสาวแล้ว ขอแต่งตัวค่ะ หนูเริ่มแต่งตัวแล้วค่ะ หนูเป็นสาวแล้วค่ะ พี่ทองเอกอย่ากวนน้องนะลูก ไม่เอา พี่ทองเอกไม่กวนน้องนะลูกนะ ไม่เอาลูกไม่กิน ไม่กิน ไปกินในบ้านนะลูกนะ ไปกินน้ำในบ้านนะลูกนะ สาวน้อยของเราแต่งตัวใหญ่เลย ปกติแม่จะไม่ค่อยเห็นเขาแต่งตัวเท่าไหร่นะคะ พอเขาเริ่มเป็นสาวเขาเริ่มแต่งตัวแล้วค่ะ ทองสร้อย สวยแล้วลูก สวยแล้ว สวยแล้วลูก อยากสวยกว่านี้แม่ ใช่ไหม หนูอยากสวยกว่านี้ ส่วนคู่นี้ ถุงทองลูก